พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
โอ้ย แหมเอาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบายซ่าฮา
บ่ายซ่าฮาเฮ
เฮ
ก็เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับผมฮะหยองลูกหยีตลกหน้าตาดีครับ
ครับผม ให้ชมพี่มาเนี่ย
ไม่คิดเองฮะ
อ๋อเหรออ่ะแน่นอนครับสามารถรับชมรายการของเราได้ถึงสองช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกก็ช่องพอใจ Channel นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจ channel ดอท คอม นะครับคุณผู้ชมครับแหมอากาศช่วงนี้เนาะยิ่งนับใกล้สงกรานต์ก็ยิ่งร้อนร้อนขึ้นร้อนขึ้น
โอ้โห ร้อนหน้าบ้านะ <laughs> บ้าได้นะโอ้มัน
<laughs> ต้องมีสตินะฮะอ่า
โอ้เรามันร้อนจริงๆร้อนจนร้อนร้อนเอาแบบอยู่กันไม่ได้จริงๆนะฮะ
ครับผมอ่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะฮะทำอะไรใจเย็นๆคิดกันตั้งมีสตินะครับ
ครับผมอ่า มีสตินะครับอ่ะอย่าบ้าตามอากาศก็แล้วกันไปช่วงแรกเลยนะครับแก๊กซ่าฮา
ฮะ ฮะ ฮาเฮ
เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
มาถึงแก๊กแรกสำหรับวันนี้นะฮะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีความสามารถพิเศษไม่เหมือนกัน
ฮะ ใช่ใช่
นะฮะบางคนเก่งคอมพิวเตอร์
ใช่
บางคนเก่งพวกเลขคณิตเก่งวิศวะ
ฮะ เด็กพิเศษ
เด็กพิเศษ
ลูกผมนี่ก็พิเศษนะ
ใส่ลูกชิ้นด้วยไหมครับ
อ่าไม่ใช่คือบางทีเราต้องตามติดตามผลงานของลูกการเรียนของลูกเป็นยังไงใช่ไหมเออมีครูเคยถามลูกผมว่าเออน้องบูม
อ๋ออ๋อ ครับ
เออโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยเขาเรียกอะไร
อืม
ลูกผมตอบน่าชื่นใจมาก
ตอบว่า
สนุกฮะ
<laughs> ไปไปกับพ่อมันบ่อยเนี่ยปะโถเอ้ยจะพูดถึงความน่ารักของน้องบูมเนี่ยนะโอ้ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ห้าหกเดือน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ฮะ ฮะ
แต่ห้าหกเดือนนี่เด็กอัจฉริยะพิเศษมากอ่ะพูดแล้วอ้อแออ้อแอ
ฮะ ตอนนี้สิบสามขวบแล้ว
ไปดูเลยครับก็ยังอ้อแออ้อแอ
บ้า
พูดถึงเด็กสมัยนี้นะวิวัฒนาการจะไปก้าวล้ำไกลมาก
อืมใช่ใช่
ได้เรียนดีๆ แบบว่าสมองจะโลดแล่นเลยอะ
ถูกต้อง
นะแต่เด็กที่น่าสงสารคือเด็กที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นดาวน์ซินโดรมอะ
โอ้ก็เรียก
เด็กปัญญาอ่อนหรือเรียกว่าเด็กพิเศษนี่แหละ
ประมาณสายันไงสายันดอกสะเดาอะไรประมาณนั้นอ่ะ
นั่นแหละแบบแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยเขาจะมีโรงเรียนของเขาโดยตรงเลยรับเฉพาะเด็กพวกนี้โดยตรง
อืม อืม โอ
แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างแล้วก็มีวันครูก็พาไปเที่ยวสวนสัตว์ก็อยากจะทดสอบเด็กว่าสมองความจำดีขึ้นไหมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่า
้ อืม เออ
ก็พาเดินสวนสัตว์เรื่อยๆ เจอกรงแรกเลย กรงลิง
อืม
นักเรียนดูนะเนี่ยที่ร้องเจ๊กๆเนี่ยร้องอยู่เนี่ยขนเยอะๆเนี่ย
อ่า
เขาเรียกอะไรลูก
ตอบได้ไหม
ตอบพร้อมกันเลยลิงครูบอกโอ้โห เก่ง
เออ
ฉลาดมากเยี่ยมยกให้สองนิ้วเลย
เออ
แล้วเดินไปกรงที่สอง
อืม
นี่ไงที่มีงวง กรงช้างมีงวงมีงาเนี่ยเขาเรียกอะไรลูก
โอ้
นักเรียนตอบพร้อมกันเลยเขาเรียกช้างโอ้เก
เอ่อ
งเยี่ยมเก่งมากเก่งมากยกให้สองนิ้วเออดีขึ้นแล้ว
สมองดีขึ้นแล้วสมองดีขึ้นแล้ว เออ
แล้วไปกรงที่สาม
อืม
เฮ้ย นี่ตัวอะไรลูกคอยาวๆคอยาวๆเลยตัวอะไร
เออ
นักเรียนก็งงเอ๊ะตัวอะไรนะ
เออ
ครูก็เอ๊ะนักเรียนทำไมไม่ตอบสักทีวะนะนี่ตกลงมันตัวอะไรแน่
เออ อ๋อยีราฟ
อ้าวเก่ง
เออ
หายแล้วนี่ลูกเออนี่กี่นิ้ว
เออ มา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 สี่สี่ หกมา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 บ้า
เอาไปกลับโรงเรียน
ไม่ใช่สายันดอกสะเดา มาหลอกให้เราเป็นเด็กปัญญาอ่อนซะแล้ว
เห็นไหมเออเก่ง
พิเศษพิเศษเก่งมาก
อ่ะไปเรื่องที่สองเลย
ครับ
ปวดไมเกรน
โอ้อันนี้โรคนี้นะ
ไมเกรนนี่มันทรมานนะ
โอ้บางคนแบบอากาศร้อนก็เป็นใช่
มันปวดทีละครึ่งทีละซีก อากาศร้อนก็เป็นได้หนาวก็เป็นได้
อากาศหนาวก็เป็นครับ
อ่ะไปดูกัน
อ่า
อ่ายัง
ตื่นแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย
แล้วเป็นอะไรนะฮะเนี่ย
ปวดหัว
ทำหน้าตาย่นตลอด
โอ้ยเคยปวดหัวไหมล่ะ
ไม่เคยไม่เคย
นี่ปวดหัวแต่โชคดีปวดสองข้าง
อ้าว
ถ้าปวดข้างเดียวนี่อันตรายนะ
อ๋อตำรวจค่าเดชเขาเรียกเป็นหมายเกณฑ์
หมายเกณฑ์เออจะไปต้องเป็นทหาร เขาเรียกไมเฟน
หมายเกณฑ์
เออ
แหม
นี่นี่นี่พูดถึงไมเกรน
อืม มันเป็นยังไงอ่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ปวดหัวซีกเดียวแบบเป็นไมเกรนขั้นรุนแรง
โอ้ย อันตราย
ไปปรึกษาหมอเลยไปถึงก็เล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอครับผมปวดหัวข้างเดียวเป็นประจำแล้วก็หนักมากด้วย
อืม อืม
ไมเกรนเนี่ยนะผมเป็นมานานแล้วด้วย
อืม
คุณหมอมีวิธีไหนจะแนะนำผมไหมครับ หมอบอกคุณมาถูกที่แล้ว
อืม
ผมก็เป็นไมเกรนขั้นรุนแรงเหมือนกัน และผมมีวิธีที่จะรักษาไมเกรนให้หายได้
อืม โอ้ดีเลยอ่ะ
และนี่วิธีของผมไม่มีบ่งบอกในตำราไหนด้วย
โอ้
คุณหมอทำยังไงครับแนะนำผมที
อืม
หมอก็เลยเล่าให้ฟัง
ว่าไง
พอผมเริ่มปวดไมเกรนเต็มที่ปุ๊บ
ผมก็จะรีบกลับไปที่บ้านอย่างเร็ว
อ้าว
แล้วจะทำไงต่อครับคุณหมอพอกลับไปถึงบ้านปั๊บผมก็จะเปิดน้ำ น้ำร้อน ใส่ในอ่างให้เต็มอ่าแบบร้อนมากๆเลยเปิดน้ำร้อนให้เต็มอ่างและผมก็ลงไปนอนแช่
โอ้ อืม
อ่าแช่เสร็จแล้วทำไงครับคุณหมอ
เออ
ผมก็เรียกภรรยาของผมให้เธอมาขัดตัวให้
โอ
อ่า
้
และขัดตัวแล้วทำไงครับคุณหมอพอขัดตัวเสร็จแล้ว ผมก็เช็ดตัวให้แห้ง
อ๋อ
แล้วพาภรรยาเข้าไปในห้อง และผมก็มีเพศสัมพันธ์กับเธอ
โอ้
พอหลังจากมีเพศสัมพันธ์เรียบร้อย การปวดไมเกรนของผมหายเป็นปลิดทิ้ง
โอ้โห
คุณลองเอาไปทำดูแล้วเดือนหน้ากลับมาหาหมอนะ
โอ้
อ่าผู้ชายนั้นก็ขอบคุณคุณหมอแล้วก็กลับบ้านไป เวลาผ่านไปรวดเร็วไวเหมือนกับโกหก
หนึ่งปี
หนึ่งเดือน
อ๋อหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนผู้ชายคนนั้นกลับมาหาคุณหมอ
เออ
ซื้อผลไม้มาเยี่ยมหมอเลยคุณหมอครับผมซื้อผลไม้มาฝาก
เฮ้ย
หมอว่าอ้าวทำไมซื้อมาฝากหมอล่ะผมจะมาขอบคุณคุณหมอครับแนะนำไปได้ผลจริงๆเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยปวดไมเกรนเลยครับ
โอ
หมอบอกคุณทำยังไงมั่ง
้
ผมทำตามที่หมอสั่งทุกอย่างแช่น้ำร้อนจัด
อืม
ภรรยานวดเออ นี่นี่ผมบอกคุณหมออย่างหนึ่งหมอ
อะไร
มีอะไรจะบอกเหรอ อ่างอาบน้ำบ้านคุณหมอนี่สวยจริงๆเลยนะครับอืม
เฮ้ย อ้าวไปทำอะไรเมียหมอเขาแล้วนะเฮ้ย
ก็ทำตามหมอบอกอะ
โอ้โห ทำบ้านหมอด้วยเหรอจะบ้าแล้ว
เข้าใจผิดเขาให้ทำบ้านตัวเองเนี่ยไปทำบ้านคนอื่นเขาเออดีไม่อยู่ไม่โดนลูกโม่คุณหมอเขาให้
เออไปทำบ้านหมอ อ่ะเดี๋ยวพักดื่มเจนิฟูดสักครู่แล้วกลับมาแจกซ่าฮา
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลลาลา
เลลาลาเลเลเละ
เละเละเละ
เละครับร้องเราเละมากเลยอ่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองรายการครับกับแจกซ่าฮา
ฮ่าเฮ
เฮ ฮะการเต้นเมื่อทำให้เราแบบคลายร้อนได้นะครับอ่าช่วงนี้ไปชมกติกากันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมดสิบลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าจากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียงหนึ่งลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณคุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสิบแผ่นป้ายภายในสิบแผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ห้ากล่อง กล่องเล็กอีกห้ากล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียงสามแผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้หนึ่งแผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีกสองแผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้งห้าใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ เงินสด หนึ่งพัน บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาทเริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
ก่อนจะโทรเรามาดูก่อนว่าเป็นเลขอะไรนะครับหากผมจับขึ้นมาแล้วตรงกับบ้านเลขที่ของท่านโทรได้ทันทีนะครับ
รับชม ครับผม
เอาละเป็นเลขเป็น
เป็นหมายเลข
เป็นเลขเจ็ดไหมฮะ
เลขเจ็ดนะครับ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดนะ
อ่าคุณผู้ชมที่มีบ้านเลขที่ที่มีเลขเจ็ดอยู่ในบ้านเลขที่โทรมาได้เลยนะครับ
โทรเข้ามาได้เลยครับตอนนี้นะฮะอ่าเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับแม่
อ่า ศูนย์สองหกเก้าสองสองแปดหนึ่งแปดถึงเก้าสวัสดีครับ
อ้าวมาเลยสายแรก
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
สุรไทยค่ะ
สุดฤทัยจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานี
ปทุมธานีบ้านเลขที่จ้า
แปดหนึ่งเจ็ดค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเจ็ดเอา
โทรติดครั้งแรกหรือเปล่า
อันนี้เพิ่งครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกดีมากเลยขอให้โชคดีเล่นเลยฮะเล่นเลยฮะ
โอ้ ขอให้โชคดีเลยนะฮะอ่าสุดฤทัยนะฮะแผ่นป้ายแรกครับเป็นเจนิฟูดกล่อง
เล็ก
เล็กครับผมอ่าป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับขอให้เล็กเป็นโอ้เป็นกล่องใหญ่นะ
อ่าไม่เป็นไรครับ
แหมน่าเสียดายพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับโอ้โห
โอ้
สายแรก
สายแรกสำหรับวันนี้ครับคุณสุรไทยบางหัวสนิทด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้เสียงดังฟังชัดชื่อจริงครับ
ณรงค์ศักดิ์ครับ
ณรงค์ศักดิ์จากจังหวัดอะไรครับ
บึงกาฬครับ
โอ้มาไก่นอบึงกาฬนอ
บึง บึงการโทรติดครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดครับ
หนึ่งสี่เจ็ดเล่นเลย
อ่าหนึ่งสี่เจ็ดอ่าขอให้ได้เลยมาไกลนะฮะ
คุณณรงค์ศักดิ์นะฮะจากบึงกาฬ
ณรงค์ศักดิ์ครับผมแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่
กองใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปฮะ
อ่า ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กครับ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับคุณ
เป็น
เป็นเล็กครับ
อ่ามีสิทธิ์ลุ้นครับป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็ก
กล่องเล็กนะครับ
เล็กเล็กนะครับเล็กเล็ก
เป็นเป็น
เป็นใหญ่ครับโอ้โหน่าเสียดายครับพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับจากบึงกาฬโอ้โห้ครับ
โอ้โห นิดเดียวครับ โอ นะฮะพี่ณรงค์ศักดิ์นะครับวางหัวสนิทด้วยนะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับอยากสั่งซื้อเครื่องดื่มเจนิฟูดนะฮะโทรได้ที่หมายเลขโดยตรงนะฮะจัดส่งฟรีโดยทีมงานพี่หยองลูกหยีนะฮะศูนย์
อ้าว
แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงจ้า
พรทิพย์ค่ะ
พรทิพย์ใช่ไหมฮะ
จากจังหวัดอะไรฮะ
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพอยู่แถวไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
ดินแดงค่ะ
ดินแดงนะฮะบ้านเลขที่จ้า
ดินแดง
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
เจ็ดสิบสี่นะฮะเอาละครับจากดินแดงกรุงเทพครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กอ่า
เจ็ดสิบสี่ กล่องเล็กครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ไหมใหญ่ครับอ่า
เอาละครับอ่าดินแดงนะครับอ่ะป้ายต่อไปครับป้ายสุดท้ายเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือไม่เป็นเล็กครับโอ้โหน่าเสียดาย
อ่ากล่องใหญ่ โอ้โหเนี่ยสามสายนะไม่มีใครตอบถูกเลยนะฮะ
โอ้โหสามสายแล้ว
ไม่เป็นไรนะฮะ พรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้นะฮะอ่าโทรกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ เครื่องดื่มเจนิฟูดนะจัดส่งทั่วประเทศนะฮะโดยทีมงานของพี่หยองลูกหยีครับผม สวัสดีครับ สายหลุดไปนะฮะ
สายหลุดไปนะฮะ
นะฮะสุขภาพของท่านจะแข็งแรงนะฮะอ่าเจนิฟูดของเรานะฮะก็จะช่วยไปรักษาโรคตับโรคเบาหวานโรคไตไขข้อนะฮะอัมพฤกษ์นะฮะโทรมาที่หมายเลขพี่หยองเลยครับศูนย์
อ่า
แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับผม
หรือเบอร์ในช่วงเวลาของพวกเราเท่านั้นนะฮะอืม
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อจริงจ้า
รัตนาค่ะ
รัตนาจากจังหวัดอะไรจ้า
ลพบุรี
รบ
ลพบุรีบ้านพี่หยองเลย
อำเภออะไรฮะ
พัฒนานิคม
โอ้
พัฒนานิคมแม่เลย
พี่อยู่ไหนลำนาลาย
ผมอยู่ลำนาลายฮะโอเค
อ่าบ้านเลขที่อะไรจ้า
หนึ่งเก้าเจ็ดทับหก
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดอ่าจากลพบุรีนะฮะพัฒนานิคมขอให้ได้ครับป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง
ขอให้โชคดีครับ เล็กครับ
เล็กอ่าป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับใหญ่ไหมใหญ่ครับอ่า
อ่าเอาละครับ
แผ่นป้ายสุดท้ายครับ
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับ
เป็น
เป็นเล็กครับเอา
ไอ้
โชคดีครับ
แม่ลพบุรีบ้านพี่เก่งจริง
เก่งเก่งเก่ง
คนลพบุรีนี่ตูดแดงจริงป่ะฮะ
ไม่ใช่ลิงใช่ปะ
อ๋อเหรอ อ่ะครับผมมีห้าเป็นป้ายฮะเจนิฟูดหนึ่งสองสามสี่ห้าป้ายไหนครับ
สี่ค่ะ
เจ
สี่
นี่ฟุตสี่เป็นอะไร
ขอให้เจอนายพล
ขอให้โชคดีนะครับคนบ้านเดียวกันเป็นเป็นโอ้ย
เป็นเป็นเป็น อ้าวโอ้ย
เป็นรางวัลเล็กนะ
ครับผมกาแฟนาโนคอฟฟี่นะสองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เดี๋ยวจัดส่งให้วาง
ให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์เดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีภายในหนึ่งอาทิตย์ครับผม
อ่า
อ่ะมาแล้วอีกหนึ่งสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ชื่อจริงจ้า
รัชนกค่ะ จากอุทัยธานีค่ะ
ราชนกอุทัยธานีอำเภออะไรจ้า
อุทัยธานี
อำเภอทับทันค่ะ
ทับพันโอเค
ทับทันนะฮะอ่าบ้านเลขที่จ้า
เจ็ดสิบห้าทับสองค่ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าทับสองนะฮะทับทันนะฮะรัชนกครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็ก
อ้าวเปิดเลย กล่องเล็กครับ
ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
อ่ะ
กล่องใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับเป็นใหญ่ไหม
นะขอให้ใหญ่ เป็นเป็น
เป็นเล็กครับโอ้
โอ้โห
แม่น่าจะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักดื่มเจนิฟูดสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮา
ฮ่าเฮ
เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องได้ปักตะไคร้ได้ปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก ก็ฝนมันตกก็ฝนมันตกไม่หยุดหย่อนหาความแน่นอน
โอ้ยอยากให้ฝนตกอย่างปีเตอร์บอกจังเลยครับผม
พอละ เอาละครับกลับเข้าสู่
กลับเข้าสู่
ช่วงที่สองของการแจกซ่าฮ่าฮ่าเย่ ครับผม บ้านเลขที่หมายเลขเจ็ดโทรกันเข้ามาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อปุญญนุชปทุมธานีค่ะ
ปีนุช
ปุณปียนุชหรือปุญญนุช
บุญยนุชจากปทุมธานีนะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ปุญญนุชค่ะ สามศูนย์เจ็ดค่ะ
สามศูนย์เจ็ดเอาละเล่นได้เลยครับบุญยนุชนะครับแผ่นป้ายแรกเปิดเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะฮะขอให้เล็กขอให้เล็ก
กล่องเล็กฮะอ่าขอให้เล็กครับผมเป็น ใหญ่ครับ
ใหญ่ฮะโอ้โหวันนี้ไม่มีเบิ้ลนะฮะวันนี้จะหนักไปทางสลับนะฮะครับผมอ่าขอบคุณพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อทองม่วน
ทองม้วนจากจังหวัดอะไรเนาะ
โคราชเนี่ยเลย
นครราชสีมา
นครราชสีมาอำเภออะไรเนาะ
อำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่องอีกแล้วนะครับ
บ้านเลขที่อะไรจ๊ะ
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดนี่โทรเป็นประจำเลยคุณทองม้วนเนี่ย
ทองม้วนเบาเสียงทีวีหน่อยเด้อ
อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันวันนี้แฟนประจำเรานะฮะอ่าเปิดเลยนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องน้อย <laughs> แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องน้อย เอากล่องใหญ่
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
เป็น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 ใหญ่
ใหญ่ไหม ใหญ่ด้วยเอาละคุณทองม้วนโชคดีไหมแผ่นป้ายสุดท้ายนะครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องน้อย
กล่องน้อยขอให้น้อย
กล่องน้อยเป็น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 กล่องน้อย
เพราะ เอาละโชคดี อ่ะแผ่นเปิดแผ่นป้ายรางวัลเจนี่ฟูดหนึ่งสองสามห้าแผ่นป้ายใดครับ
เอาเบอร์สอง
เบอร์สองนะครับเบอร์สองเป็นอะไรขอให้โชคดีนะครับเบอร์สองเป็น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 อ๋อเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับแหมที่ระลึก
เป็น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  โอ้โห เป็นของที่ระลึกจากทางรายการของเรานะฮะ
อ่าตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ได้ไปใส่หน้าร้อนโอ้ยสบาย
อ่าสบายนะฮะอ่า
กันแดดได้ด้วยกันแดดด้วย
อ่าฝากชื่อที่อยู่ไว้นะครับเดี๋ยวส่งให้ตามลำดับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สติธรปากช่องจ้ะ
สศิธรปากช่องนะฮะโอ้โหชื่อนี้นะฮะคุ้นๆ
ครับผม
<laughs> บ่อยแล้ว
ขาประจำแฟนคลับ
ขาประจำบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับคุณสศิธร
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดเมื่อกี้หนึ่งแปดเจ็ดเอ๊ะมันสลับกันเนาะอยู่ใกล้กันไหมเนี่ย
อืม
ใกล้กันอยู่ค่ะ
อยู่ใกล้กันนะเป็นญาติกันไหม <laughs> แผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับ
ใหญ่นะฮะ เป็นเป็นเป็นเล็กครับผม
เล็กครับโอ้โหสศิธรพลาดอีกแล้ววันนี้ผมเอาใจช่วยอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับคุณสศิธรสายต่อไปมาเลยนะครับของรางวัลเหลือเพียบเลยโอ้โหรางวัลใหญ่ๆไม่ออกเลยนะฮะวันนี้
ฮะโทรกันเข้ามาครับ
มีแต่กาแฟกับเสื้อออกนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ
ฝากซ้ำย้ำเตือนด้วยนะฮะอ่าอยากจะให้ครอบครัวละหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมายเลขนะฮะเพราะจะ
หนึ่งหมายเลขฮะ หนึ่งครอบครัวโทรได้วันวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น
วันละหนึ่งครั้งนะฮะเพราะอยากจะให้กระจายให้กันทั่วนะครับ
นะฮะ นะครับอยากให้ทั่วประเทศเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อนงรักค่ะ
นงรักจากจังหวัดอะไรฮะ
หนึ่งเก้าเก้าเก้าทับเจ็ดสิบค่ะ
แล้วฮะ
แถวไหนอยู่กรุงเทพอะครับ
ค่ะ
อยู่แถวไหนฮะเนี่ย
อยู่
อยู่อยุธยาค่ะ
อยุธยาคุณนงรักนะครับแหมก็แฟนประจำเรานี่เองนะฮะ
อ๋อ เบาเสียงด้วยนะเบาเสียง
ค่ะ
เบาเสียงทีวีด้วยครับเบาเสียงทีวีด้วยอ่าแผ่นป้าย
ทีวีด้วยนะฮะคุณนงรักครับ
ค่ะ
แรกเปิดเลยนะครับเป็น
ค่ะ
เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ฮะแผ่นป้ายแรก
เบาเสียงทีวีด้วยครับคุณนงรัก
อ๋อเบาแล้วค่ะ พอดีเขาเปิดเครื่องขยายเสียงในหมู่บ้านนะคะ
อ๋ออ๋อมีงานวัดมีงานบวชอยู่ข้างๆนะฮะ
อ๋อโอเคครับมีงานวัด อ่า
อ่าแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ค่ะหนูก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับ
กล่องเล็กนะ
เล็กไหมเล็กไหม
ขอให้เล็กนะครับเป็นเล็กครับ
เล็กครับคุณนงรักแผ่นป้ายสุดท้าย เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็ก
ขอให้เล็กนะฮะเป็นเป็นเป็น
เป็นใหญ่นะฮะโอ้โหพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับแหมวันนี้กำลังจัดงานบวชอยู่ข้างบ้านเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะฮะ
ใหญ่
สายต่อไปมาเลยฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดนะครับถ้าเล่นเกมก็ต้องศูนย์สองแต่ถ้าสนใจนี่ฟูดเจนี่ฟูดก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
บุญมาครับ
คุณบุญมาจากจังหวัดอะไรฮะ
โคราชครับ
คนโคราชอำเภออะไรฮะ
ปากช่องครับ
ปากช่องกระหน่ำเข้ามาอีกแล้วนะฮะบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สามเจ็ดศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์นะฮะ
สามเจ็ดศูนย์เมื่อกี้สามศูนย์เจ็ด
สามเจ็ดศูนย์ อ่าคุณบุญมานะฮะสงสัยอยู่แถวเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะอ่า
เอาพร้อมใจกันโทรทั้งหมู่บ้านเลยดีจังเลยแผ่นประจำเราอ่าแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับคุณบุญมาแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ครับผม
เล็กครับ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับ
เล็กหรือไม่เล็กครับ
เล็กถูกต้องครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับคุณบุญมาเจนิฟูด
ใหญ่ครับ
ฮะ
ใหญ่เลยฮะ
ใหญ่เลยเหรอ
อ่ะมา
ขอให้ใหญ่ครับ
ใหญ่จริงหรือไม่ดูกัน ใหญ่ครับเอาละ
ใหญ่เอาละครับคุณบุญมาโชคดีนะครับเจนิฟูดหนึ่งสามห้าแผ่นใด
ห้าครับ
แผ่นที่ห้า
แผ่นที่ห้านะฮะ
เปิดเลยเป็นอะไร
เป็นอะไรนะครับ
เป็นอะไร
เป็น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 ปั๊บอ่า
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะฮะฝากเบอร์ฝากบ้านเลขที่ไว้เลยนะครับเราจะจัดส่งให้ภายในหนึ่งอาทิตย์
ครับผมแผ่นป้ายที่เหลือนะฮะของรางวัลนะฮะหมายเลขสามเป็นนี่เงินสดหนึ่งพันบาท
นี่ นายพลอยู่นี่นายพันอยู่โน่นนะฮะเวลาหมดหมดเวลานะครับวันนี้ขอบคุณเจนิฟูดที่สนับสนุนทางรายการของพวกเรา
ครับผม อ่า ครับผมวันนี้ผมต๋องชวนชื่น
ผมหยองลูกหยีครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก